ผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety Tv กันอีกครั้งหนึ่งนะครับควันหลงหลังเกมไปสักหน่อยนะมาอ่านคอมเมนต์นะครับนะครับผมหลังจากที่คาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับเฉือนเอาชนะวิสเซลโกเบไปได้นะก็ต้องบอกว่า เเรื่องของกรรมการก็ต้องบอกว่ามีมีงานหรือเปล่านี่ไม่รู้นะแต่ทางด้านแฟนบอลนะก็ค่อนข้างจะ feedback มา กระแสนะครับเทมาทางทางด้านของ referee referee นะครับผมหรือว่าทางด้านของ กรรมการพอสมควรนะมาอ่านคอมเมนต์กันนะท่านผู้ชมครับก็อันนี้มันเป็นไฮไลท์ฟุตบอลเจลีกคู่ระหว่างฟรอนตาเล่กับวิสเซลโกเบเป็นเป็นช่อง เจลีกอินเตอร์เนชั่นแนลนะก็จะเป็นภาษาอังกฤษหน่อยนะครับผมอ่ะคนแรกก็บอกว่า ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกรรมการนะครับว่าคุณทำงานได้อย่าง หนักเลยทีเดียวสำหรับคาวาซากิฟรอนตาเล่ในการที่จะให้ชนะอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็เหมือนประชดนะท่านผู้ชมครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า กรรมการ กู้วิกฤตได้เสมอนะครับผม <laughs> กู้วิกฤตให้ฟรอนตาเล่หรือเปล่าเออนะครับผม เจียเออ แล้วก็ goddamn นี่น่าจะประมาณว่า ชิบหายหรือเปล่าเออ ชิบหายแล้วกรรมการนะครับผม <laughs> แล้วอีกอันหนึ่งก็บอกว่า โกเบ disallow เหรอ ประตูของ ประตูของโกเบไม่ได้ประตูใช่ไหมเออ แฮปสตูดนะ ฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมเออว่าทำไมถึงไม่ได้ประตูอ๋อจังหวะน่าจะเป็นจังหวะมงมงลูกนั้นอะมงเข้าไปแล้ว แล้วมันมีจังหวะตัวที่ไม่ได้เล่นบอลล้ำหน้าแต่เออตัวที่ไม่ได้เล่นบอล ล้ำหน้าแต่ตัวที่เล่นบอลวิ่งโฉบเข้ามาจากแดนหลังไม่ได้ล้ำหน้าแต่อยู่ใกล้ๆกันไงเออแต่อยู่ที่ดุลพินิจของกรรมการมันอยู่ใกล้ๆกันอะไลแมนยกอ่ะเออไลแมนยกอ่ะ <laughs> นั่นเองนะครับผมอ่ะ ส่วนอีกอันนึงอันนี้ อันนี้เป็นภาษาอะไรวะน่าจะเป็นภาษาอินโดป่ะเนี่ยเออลองแปลดูดิ มาเลฟอนตาเล่เอาอีกหนึ่งตัวเออหมายถึงอะไรวะ อ่า people mad เอ่อ ผู้คนแฟนบอลเหรอ ว่านี่คือเกิดเหตุการณ์ในทุกๆลีกเนาะ มันมันเกิดขึ้นได้เกือบทุกลีกอะไรอย่างเงี้ยนะเออนะ อ่า soccer มีทุกอย่างที่เป็นไปได้นะครับผม เออ soccer หมายถึงว่าฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้อะไรประมาณนั้นนะเออนะครับอืม คอมเมนต์ต่อมาอันนี้ภาษาอะไรวะ น่าจะเป็นภาษา เอ่ออินโดไม่อินโดก็มาเลนะ แปลดีกว่า แม้จะใช้ วี อาร์ หากผู้ตัดสินนะครับมีความเอ็นเอียงหรือว่าอคติเนาะก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้เนาะก็คือว่าดุลอยู่ที่ดุลพินิจของกรรมการนั่นแหละคือดู วี อาร์ แล้วแล้วแต่กรรมการเลยว่าจะตัดสินยังไงเนาะ อันนี้คาวาซากิฟอนตาเล่นะครับผม เอ่อ drop นิส อีกหนึ่งแต้มโรดอีฟอะไรเนี่ยภาษาอังกฤษผมก็ไม่ค่อยแข็งแรงเลยดิ นำลีกล็อก ล็อกกิ้งลาสเดย์โอ้อันนี้จำจำอันนี้ไม่ไม่ใช่ประเด็นอันนี้อ๋อนี่คนไทย โกเบนัดต่อไปชนะมารินอส ให้ได้อืมนะครับผม อันนี้คอมเมนต์น่าจะเป็นของอินโดถ้าไม่อินโดก็มาเลนะครับ กรรมการตลกมากนะครับล้ำหน้าประตูโกเบมาจากไหนนะ ทางทางที่ใช้ วี อาร์ เออนะ ก็เป็นข้อกังขานะลูกที่ทางด้านโกเบได้ประตูนะก็ไม่ได้ดู วี อาร์ อะไรเลย ใช่ไหมเห็นไลน์แมนยกก็คือเอ่อ cancel ประตูทันทีอืม เอ่ออีกอันหนึ่งนี้ ปฏิเสธการให้ประตูวิสเซลโกเบ ลูกนั้นไม่ได้ล้ำหน้านะลูกนั้นก็ คนเล่นบอลไม่ล้ำหน้านะถ้าถ้ามองตามเอาเอามองตามเนื้อผ้านะ แต่มีตัว เสาสองอ่ะเสาสองมีตัวล้ำหน้าอยู่ก็จริงแต่ตัวที่เล่นบอลไม่ล้ำหน้านะวิ่งโฉบเข้ามาจากแดนหลัง อืมวิ่งโฉบเข้ามาจากแดนหลังนะครับ แต่ก็ อยู่ที่กรรมการอะนะว่าอาจจะอยู่ใกล้ๆกันพร้อมเล่นหรือเปล่าอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าเออไลน์แมนอะ กรรมการรีบเป่านกหวีดจบเกินไป <laughs> กลัวทีมกลัวทีมเยือนได้ยิงจังหวะสุดท้าย <laughs> นะครับ เฟกอันนี้เฟกนี่คืออะไรเฟกฟ้าก็เปล่าอืมนะครับ ลีกตลกโจ๊กลีกอ่ะลีกตลกอ่ะ คิกุชิ ไม่อนุญาตอ่าน่าจะเป็นกรรมการนะไม่ไม่ให้ประตูนะครับ อ่าลูกนั้นไม่ได้ล้ำหน้าคาวาซากิ ได้เขียนอะไรนะ never pain never pain เนี่ย congratulation ขอแสดงความยินดีกับกรรมการ วี อาร์ โดนล็อบบี้ไว้แล้วเออประมาณนั้นนะ ลูกฟรีคิกตีเสมอสวยเออประมาณนั้นนะครับ <laughs> เอาไงไม่มีคอนเทนต์เลยทำ <laughs> มาแปลแปลคอมเมนต์ <laughs> แปลคอมเมนต์อันนี้ดราม่าหรือเปล่านะไม่รู้นะเออท่านผู้ชมครับ <laughs> แต่มันก็ แต่เอาจริงๆนะถ้าดูตามเนื้อผ้าจริงๆนะ มันก็น่ากังขาอยู่นะมีหลายจังหวะจังหวะที่โกเบได้ประตู อ่าลูกโมงอ่ะ โฉบลูกนั้นนะถ้าถ้าท่านผู้ชมไปย้อนดูก็ได้นะ เออแล้วก็ จังหวะจุดโทษอ่ะมันก็ บอลอยู่นอกเขตโทษอันนี้ผมก็ไม่แม่นกติกานะบอลอยู่นอกเขตโทษแต่ตัวผู้เล่นของเอ่อโคบายาชิอยู่ในเขตโทษโดนดึงในเขตโทษอ่ะ ปกติมันต้องดูที่บอลหรือเปล่าวะ บอลแต่เหตุการณ์มันต้องดูบอลเป็นหลักหรือเปล่าใช่ไหม แต่อันนี้ให้จุดโทษไปเลยอันนี้ผมก็ไม่รู้ไม่แม่น อ่าท่านผู้ชมถ้าใครแม่นกรรมการอ่าถ้าใครแม่นจุดโทษนะคือบอลเหตุการณ์คือบอลมันอยู่ข้างนอกกรอบเขตโทษแต่โดนดึง แต่โดนดึงอ่ะตัวโดนดึงอ่ะผู้เล่นอ่ะโดนดึงที่ครองบอลอยู่อ่ะอยู่ในกรอบเขตโทษแต่บอลอยู่นอกเขตโทษนะ เออแล้วกรรมการไปดู วี อาร์ แล้วก็เป่าเป็นจุดโทษเออนะก็ไม่รู้แล้วก็มีจังหวะ รู้สึกว่าท้ายเกมโกเบอ่ะโกเบก็เตะมุมนะเตะมุมแล้วเหมือน หลังเกมมาเหมือน เหมือนวิสเซลโกเบก็เหมือนจะไปโวยวายด้วยนักเตะวิสเซลโกเบว่าเฮ้ยทำไมรีบเป่าจังวะก็คือว่าจังมันยังเป็นจังหวะบุกต่อเนื่องอยู่ไงแต่มันมันมันหมดจริงอ่ะมันมันหมดท้ายเกมจริงแต่แต่มันยังเป็นจังหวะติดพันไงจังหวะปกติโดยก็ มันก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของกรรมการเนี่ยนะ แต่โดยทั่วไป เท่าที่ผมสังเกตคือกรรมการญี่ปุ่นถ้ามันเป็นจังหวะต่อเนื่องอยู่อ่ะเขาก็ยัง เขาก็ยังให้เล่นต่ออยู่นะเออนอกจากว่าเอ้ยแม่งคู่แข่งอ่าเกมรับเคลียร์บอลออกไปแล้วหรือว่าเอ่อยิงออกไปแล้วอะไรเงี้ยถึงจะเป่าเออถึงจะเป่าอันนี้บอลมันยังอยู่ใน อ่าคาบลูกคาบดอกยังอยู่ในเกมมันขันคือบอลสกัดออกมาแถวสองก็เป็นของโกเบยังได้อยู่แต่ก็เป่าเลย อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าสังเกตนะผมเล่นเกมเกม e ฟุตบอลอะ e ฟุตบอลนะบางทีมันทด มันทดเวลาเออวันนี้วันนี้ผมเพิ่งเล่นไป ผมเล่นแรงกิ้งไปนะ มันทดเวลาสามนาทีนะ มันทดเวลาแต่เกมมันต่อเนื่องไง มันเลทให้ไปสายอีกสามนาทีอ่ะอีกสามนาทีในเกมอ่ะแล้วผมยิงแซงได้อ่ะ มันก็ให้เป็นประตูนะ เออมันก็ให้เป็นประตูนะ อย่างเอ่อ สมมุติว่ามันทดเวลาสามนาทีนาทีที่สี่สิบแปดแล้วผ่านไปในนาทีสี่สิบแปดแล้วใช่ไหมสี่สิบแปดแล้วแต่เกมผมยังได้ครองบอลอยู่ไงแล้วบุกบุกต่ออ่ะบุกต่อมันเลยไปจนถึงมันนวดนวดนวดจนถึงเอ่อ อีกประมาณสองนาทีมั้งประมาณนาทีที่ เอ่อ นาทีเก้าสิบสาม เก้าสิบบวกสามใช่ไหมเก้าสิบบวกสามแล้วมันเออถ้าถ้าจะไม่ผิดบวกสองนะเลยไปสองนาที ของผมอะเลยไปสองนาที กรรมการมันยังไม่เป่านะเพราะว่าผมยังครองบอลแล้วบุกอยู่บุกอยู่แล้วก็ยิงได้ด้วยแล้วมันก็ให้ประตูด้วย ก็คือตอนแรกเก้าสิบทดเวลาเก้าสิบบวกสามนะเก้าสิบบวกสามปุ๊บใช่ไหมเออแต่แต่ผมยังเล่นต่อเนื่องไงไปจนถึงนาทีที่เก้าสิบห้าปกติมันจะต้องเก้า เก้าสิบสามมันจะหมดเวลาใช่ไหมถ้าใครเล่นจะสังเกตเห็นนะว่าโอ้มันจะโดนยิงใครที่เคยโดนยิงช่วงท้ายเกมมามันเจ็บใจชิบหายเลยแต่ผมยิงแซงได้ไงนาที ที่จริงนาทีที่เก้าสิบสามมันน่าจะหมดเวลาแล้วใช่ไหมแต่มันมันเลทไปถึงนาทีที่เก้าสิบห้าแล้วผมยิงจังหวะนั้นได้นาทีเก้าสิบห้าพอดีอ่ะแล้วมันก็ เป็นประตูแล้วก็วิ่งเฮกันลั่นเลย นะครับแต่จังหวะของ โกเบอ่ะกำลังครองบอลเก็บบอลแถวสองกำลังจะง้างยิงอ่ะเป่าเลยเป่าปี๊ดเลย เออนั่นแหละท่านผู้ชมครับ <laughs> เป่าเลย เป่าเลยอันนี้ก็ผมก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมก็ไปเห็นด้วยตาเปล่ามันก็อืม แต่ถามว่าเป็นเอาเอาจริงนะผลประโยชน์ของทีม คาวาซากิฟรอนตาเล่ผลประโยชน์ของทีมชนะที่ผมก็ <laughs> ผมก็ผมก็ไม่ค่อยโวยวายเท่าไหร่ไงเออ แต่แต่ด้วยเนื้อผ้าด้วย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 ตามเกมนะ มันมันมีข้อกังขาอยู่ไอ้คู่เนี้ย แต่ผมไปอ่านในบอร์ดพันทิปเขาก็บอกว่าเฮ้ย เจลีกเขาเขาอันนี้หรือเปล่าวะเขาเขาทำเป็น story เปล่าให้ให้ไปลุ้นหน้าสุดท้ายอะไรเงี้ย <laughs> อันนั้นผมก็ไม่รู้นะเออนะผมก็ไม่รู้นะเออนั่นเองนะครับผมอ่าก็มีคอมเมนต์ต่างๆนานาพอสมควรนะเออเขาก็ก็โฟกัสในเรื่องของกรรมการพอสมควรนั่นเองนะครับเออก็เอามาอัปเดตกันเนาะอืมประมาณนี้อ่ะท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์คอมเมนต์วิเคราะห์ในมุมมองของท่านผู้ชมมาใครใครที่ได้ดูถ่ายทอดสดนะลองลองลองคอมเมนต์มุมมองอยากอ่านมุมมองของท่านผู้ชมบ้างเฮ้ย เอาเอามุมมองของท่านผู้ชมเลย ความคิดของของท่านผู้ชมเลยว่าเอ้ยเฮ้ยผมมองว่า จังหวะนั้นจังหวะนี้เป็นยังไงแต่ถ้ามองแบบว่าเออถ้าเราไม่ได้เชียร์ชนาธิปนะเอาจริงนะถ้าสมมุติว่าชนาธิปไม่ได้อยู่ฟอนตาเล่นะผมผมก็จะ เฮ้ยกรรมการแม่งมันมีอะไรเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยผมผมก็จะคิดอย่างนั้นอยู่นะ <laughs> แต่พอดีผลประโยชน์เราเราเชียร์ชนาธิปไม่ได้แชมป์ไงก็เออไม่เป็นไรก็กรรมการผลพอได้คือกรรมการมันเป่าตามนั้นเราก็เออเราก็โอเคอะโอเค <laughs> อันนี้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 อาจจะอาจผมอาจจะเอียงกระเทเล่หน่อยนะเออนะครับผม <laughs> โอเคครับก็มาลุ้นเดี๋ยว เสาร์หน้านะมาลุ้นหน้าสุดท้ายจริงๆนะ มารินอสกับ ทางด้านของฟอนตาเล่นะแข่งพร้อมกันเหมือนเดิมบ่ายโมงตรงนะก็คือว่าโทรเช็คอะโทรเช็คแน่นอน โทรเช็คผลแน่นอนโอเคครับลาท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ